ค่ะก็ณศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนแปดที่ผ่านมานะคะเป็นออนไลน์ผ่านระบบซูมโดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริง พร้อมทั้งเข้าใจเนื้อหาของบทสวดมนต์นี้ด้วยนะคะและจากนั้นพระอาจารย์ท่านได้นำนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใสและอุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในสัมปรสัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรงผู้ที่มีทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะยิ่งมีความสุขยิ่งๆขึ้นไป พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายผ้าไตรและกองบุญต่างๆแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญผ่านระบบซูมค่ะ และสำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้นะคะสาธุชนทุกท่านก็ได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระพร้อมกับชักชวนบุคคลในครอบครัวนะคะได้มาร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะเห็นได้ถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณแม้ว่าท่านจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่ก็ยังอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ท่านค่ะ